พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้หนุ่มหนองกุ้มก็ออกมาจากสกลมาเจออุบัติเหตุพี่น้องเอ้ย คือรถยนต์ชนรถสามล้อพี่น้องนี่ กะ แขนขาหักพี่น้องกะถือว่าเจ็บหนักอยู่พี่น้องอ่ะ เดี๋ยวเรามาไปเบิ่งนำกันพี่น้อง กะกำลังสิเอาคน สิเอาคนไข้ไปโรงพยาบาลพี่น้องอ่ะ ช่วงสงกรานต์เด้อพี่น้องเอ้ย อุบัติเหตุ ขับรถระมัดระวังกันเด้อครับเด้อ อ่าพี่น้อง นี่คู่กรณีพี่น้องเอารถชนเพิ่นชนสามล้อมาแล้วก็จั่งค่อยมาลงใส่ ชนเสาไฟฟ้าพี่น้องเอา ก็ถือว่า หนักอยู่ครับผม อืม เหตุการณ์โดยรวมพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ ถือว่าหนักอยู่พี่น้องเอ้ย คนสามล้อก็หนักเจ็บ อาการเจ็บอยู่พี่น้อง นี่ล่ะ สายสกลอุดรพี่น้อง ระหว่างบ้าน ระหว่างบ้านพังขว้างเหนือพี่น้องเอา เหตุการณ์พังขว้างเหนือเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ เพิ่นก็กำลังสิเอาคนเจ็บเข้าไปแล้วพี่น้องเอา รถยนต์ก็ถือว่าหนักอยู่แต่ว่าคนในรถยนต์ก็บ่เจ็บดอกพี่น้องแต่ว่าเจ็บคือคนขับสามล้อพี่น้องเอ้ย สามล้อเจ็บหนักพี่น้อง อาการอยากหนัก ช่วงสงกรานต์ก็ขับรถก็ระมัดระวังกันเด้อพี่น้องเอ้ยรถลามันแฮ่งหลายพี่น้องนี่ หนักเลยล่ะพี่น้องนี่ อุบัติเหตุของ มื้อนี้พี่น้อง นี่ละวันที่สิบสองเมษาพี่น้องเอ้ยนี่อยากหนักอยู่พี่น้องโอ้ สงสัยเพิ่น โอ้ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยถนนสาย อุดรสกลพี่น้องเอ้า ก่อนสิเข้าสกลบ้านพังขว้างเหนือพี่น้อง โอ้นี่ รถยนต์เสียหลักมาจากไหนบุนี่พี่น้องเอ้ย นี่อ่ะ อันไหนก็เดินทางกันระมัดระวังกันเด้อพี่น้องเอ้ย รถลางหลาย พี่น้องเอ้ย รถทางนี้ก็หลายพี่น้องเนาะ รถหลายเด้พี่น้องเอ้ย มาก็มาพ้อพอดีเพิ่นเอา คนเจ็บขึ้นรถไปแล้วพี่น้องเนาะ แขนหักขาหักว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นมาจักคนครับพ่อ
ครับมีบอกสอง
รถรถสามล้อนี่มาสองคนว่าติอ๋อ
แขนหัก
แขน
เมียนี่แขนหักขาหัก
อ๋อครับ
แกหลับใน ไม่ว่าหลับใน
โอ้รถ รถรถรถเก๋งน่ะ
หลับใน โอ้ถูกเสาไฟ
รถเก๋ง
ถ้าเลนแบบนี้เนี่ยอันตรายถ้าคนขับ
หลับใน แสดงว่าหลับหลับในมาชนท้ายรถคันนี้เนาะรถสามล้อ
เสาไฟเป็นจุด ครับเขามาดีๆแล้วแกก็ยอมรับแกรับนะ
อ๋อ โอ้เพิ่นว่า
เมื่อวานนี้ก็รับนะแต่ว่าสองผัวเมียแกไม่มีคู่กรณีนะ
เพิ่น เพิ่นนี่บ่
เพราะ
บ่ บ่อีกอันหนึ่งอยู่อันทางอยู่วารินอ๋อ
วาลิศ วาลิศนี่มาลงนี่บ้านผมนี่
ติ
โนนประชารีสอร์ทกาญจนา
อ๋อ ครับ
ผมเนี่ยเราไปช่วยกับตำรวจ
อ๋อ อ่ะพี่น้อง
ยึดตรงนั้นแหละ
ก็จั่งค่อยติดตามกันเนาะพี่น้องเนาะ เอา
เออ
ก็จั่งค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งก็เดินทางปลอด คอยระมัดระวังกันเด้อพี่น้องเอ้ย รถลาแฮ่งหลายพี่น้อง เอา
โอ้ย
คนเจ็บเพิ่นก็ได้เอาไปโรงบาลแล้วล่ะพี่น้อง ส่งคนเจ็บแล้ว เอาเหลือแต่มากู้รถกู้ลาขึ้นไปแล้วพี่น้อง เอาจั่งค่อยได้ติดตามกันเด้อพี่น้องหนุ่มกุ้มก็สิหาคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เอาครับ สวัสดีครับ
ซื้อลอตเตอรี่